สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ับ
ผม สวัสดีครั
บั
บ
อ่ะ
อ่าเมื่อนี้ก็มาซุ่มนุ่มซุ่มแซวก็สิมาแจ้งข่าวดีซ้ำในส่วนตัวเลขปูหาเจ็ดแปดน้ำเนาะอ่า คันที่ว่าในเรื่องตัวเลขปูหาเจ็ดแปดนี่เพิ่นเคยประกาศว่าสิบ่สิบ่ให้ สิบ่ให้ลงช่องเนาะแม่นบ่
ครับ
เอ่อ
เพิ่นสิบ่ให้ลงช่อง เพิ่นสิบ่แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ให้ตัวเลขเด้
ครับ ครับ
ไม่ให้สัมภาษณ์ซะนะ
ไม่ให้
อ่า
อืม
ถ่ายทอดมาสั่นเถอะ
บ่ให้ถ่ายทอดสดวันต่อไป
อ่า
เพราะว่า
อืม
เกี่ยวกับที่ตอนที่สัมภาษณ์เพิ่น
เออ
ครับ
เพิ่นบ่ให้ไปสัมภาษณ์เพิ่นเอาเสียงเพิ่นออก แต่ว่าตัวเลขเพิ่นยังสิให้อยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อเมื่อนี้เพิ่นก็ได้เลขสามตัวมาแล้วเด้ ได้เลขสามตัวมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนอื่นอาจารย์ถามแน่ว่า มันมีที่มาที่ไปบ่เป็นหยังมัน มันคือเพิ่นเอ่อเพิ่นคือมีไอ้ให้บ่ให้เฮาลง
เจ้าเว้าซะกันเว้ายากไป
สัมภาษณ์ <laughs>
เอาเอาไหม
เออมันก็ติดๆเนาะเนาะ
อืม
อ้าว
อันมันมีที่มาที่ไปบ่
หมายถึง
เธอเพิ่นคือบ่ให้เฮาเอาคลิปที่สัมภาษณ์เพิ่นลง
อ๋อเป็นเป็นจังซี่
ฮะ
อ่าเนื่องจากว่าเพิ่นมีปัญหาทั้งทั้งในเพิ่นนั่นแหละทั้งวงในเพิ่นนั่นแหละ
อืม ครับ
อ่า หลายสิ่งหลายอย่างหั่นล่ะอ่าเฮาก็บ่ขอละลาบละล้วงในส่วนนี้
ครับ
ให้เพิ่นได้ตัวเลขเพิ่นมานี่ก็ถือว่า ขอบพระคุณแล้วอ่าขอบพระคุณก้มกราบแล้วมันต่อไปให้
อืม
เอฟ ซี รู้ตามนี่ว่า ตัวเลขที่เอามาพูดทุกตัวเนี่ย
ครับ
คือของปูห้าเจ็ดแปดเฮาสิเจาะลึกมาเลย
ครับ
อ่าเฮาก็สิไปเว้าอ่าถึงตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ
โอ้เหรอครับ
นะครับอืม
อืม
บัดนี้ สาเหตุที่เพิ่น อ่าที่เพิ่นอ่าที่ให้มา ลักษณะนี้นี่เพราะว่าตัดปัญหาคือบ่ให้ออกเลยนะบ่เพิ่นเพิ่นบ่เอาเสียงเพิ่นออกเลย
ครับ อืม
แต่ว่าตัวเลขเพิ่นสิให้อยู่
อืม
เอฟ ซี ที่กำลังติดตามอยู่นี่ก็
อืม
ยังเฮ็ดยังสร้างนำเพิ่นได้คือเก่า
ได้คือเก่าตามปกติ
ครับผม
ประเด็นสำคัญบัดนี้เฮาสิมาตั้งชื่อเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
เออ อืม
เอฟซี
อืม
ที่กำลังติดตามหมู่เฮาอยู่นี่ อ่ากำลังติดตามตัวเลขเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
สิได้รู้ว่าคันสมมุติว่าเลขผู้ห้าเจ็ดแปดเฮาไปตั้งว่าเลขปู่สองสามจังซี่ เขาบ่รู้นี่ว่าปู่เลขปู่
มันก็บ่ได้แล้ว
บ่รู้
ห้าเจ็ดแปด
จังซั่น
แล้ว
สิบ่รู้เลย
บ่รู้
เพราะฉะนั้นนี่เฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาก็ ก็เลยมาเว้ากันนี่ครับ เอฟ ซี เนี่ยตอนนี้ก็ถืออนุญาตถ่ายทอด
อืม
นะ
ครับผมครับ
ครับ
ว่าเฮาสิตั้งฉายาเพิ่นว่าจังไดฉายาใหม่ที่สิรับรู้นำกันทุก
ครับ
คนทุกคนที่เข้ามาติดตามทางช่องเฮานี่สิได้รู้พร้อมกัน
อืม
ครับ
เอ่อก่อนสิมาเว้าเรื่องตัวเลขนี่มันต่อไปเอาจังซี่ก่อนฉายา
ครับ ครับ
อ่า ลางคนก็สิว่าปูเจ็ดแปดประมาณ
อ่า
อ่าปูห้าแปดก็มี
อืม
อ่า ปู่ห้าเจ็ด
อ่าซึ่งซึ่งหลาย YouTube ที่เข้าไปถ่ายทำน่ะ ก็ตั้งฉายาบ่คือกัน แต่ว่าเฮาสิบ่เฮ็ดจังซั่นในกลุ่มเฮาสิบ่เฮ็ดจังซั่นคืออ่าว่าง่ายๆว่า
ครับ
ในทีมเฮาเนี่ย
ครับ
ครับ
เฮาต้องเป็นชื่อเดียวกันก็คือคันเอาชื่อนี้มาปั๊บไอ้ฮู้ว่าปูห้าเจ็ดแปดโลดจังซี่นะ
รู้ทันที
รู้ทันที
ครับ
อ่าคันสมมติว่ากำลังชมรายการของอ่าทั้งช่องเฮาทั้งกลุ่มเฮาเนี่ย
ครับ ครับ
ครับครับ
ว่าว่าสิเปลี่ยนช่องไหนเนี่ยที่อยู่นำกันเนี่ย
ครับ
ก็สิฮู้ปั๊บว่าโอ้ตัวเลขปูห้าเจ็ดแปดตัวนี้แม่นเฮาสิเว้าว่าปูหยังก็แล้วแต่
อืม อ่า ครับ
บ้านนี้ เฮาสิตั้งชื่อว่าปูหยังวันต่อเขาว่าเฮา ว่าปูห้าเจ็ดแปดบ่ได้เฮาสิว่า เปลี่ยนภาษาอันนั้นบ่
ภาษาใดล่ะ
เปลี่ยนภาษาจีนบ่
ห่วย
อืม
ห่วย
มันแม่นบ่ล่ะภาษาจีน
เก๊กหลอซาสีโงโง
เอา
ชิกโป้ยจังสิบ่เหรอ
เก๊กหนอซาชีโง
อ่าโงกะหาอ่า
โง่นี่หา
อ่า
เออ
เจ็ดกะ
เจ็ดยังล่ะ
ชิกแหละ
ฉิก
อ่าชิกแปดกับโป้ย
โป้ย
อ่า
อืม
โง่ฉิกโป้ย
ปูโงชิกโป้ยมาแล้วสิวางสิบ่
โอ้ยอย่า อย่าว่าถอนนะบุญ พารวย
เอา
โอ้ยมันสิเว้าบ่ถูกเด้คัน
ภาษาจีนมันฟังยากเด้เอาไปภาษาอังกฤษเป็นไง
อ่า เออปูโงชิก อังกฤษวางไหน
ห่วย
ฝ้ายหยัง
กะสิบ่ไฟเซเว่นเอทเป็นซั่นบ่
five seven eight
โอ้ย
เออนี่ก็ก็ถือว่าอ่า
เออ
ฟังดีเนาะ
เออ
ผมว่ามันสิโกอินเตอร์ไปดิน่ะ
มันโกอินเตอร์ไปมันบ่สิว่างไหน
อ่า
เอาเอาที่ที่มันฟังง่ายๆนี่นะเอาเอา
เขาจับมาโตดกันดีเป็นได
เอาจั่งซี้
อืม
จับสลับกันดีบ่
ไอ้ สำหรับการตั้งชื่อปูนี่ให้ทาง เอฟ ซี น่ะซอยซอยบอกมาแหน่
โอ้เอาสั้นเอาสั้น
ครับ ซอยคอมเมนต์มาแหน่ว่า
แม่นบ่
สำหรับ ผู้ที่มีความคิดเห็นจังไดในการตั้ง
ครับผม
ครับ
ชื่อปูโดยเฮาลงคลิปไปสิรู้โดยทั่วกันนี่นะ
อืม
ครับ
ครับ
เอาสิกะให้ทาง เอฟ ซี มีส่วนออกความคิดเห็นนำกัน
แมน
เออเฮาก็สิเบิ่งตามคอมเมนต์เนาะเบิ่งตามเรตติ้งว่าเออ
ครับ
ครับ
มีผู้ใดให้ชื่อใดมาเยอะจังสิเฮาก็สิตั้งเป็นชื่อนั้น
อ่า
อ่า
ครับ
เนาะ
ครับผม
เอฟ ซี ที่มันติดตามผู้หาเจ็ดแปดโดยตรงเพิ่นก็สิได้ฮู้เลย
ครับผมแต่ว่าที่สำคัญตอนนี้
อ่า
เอฟ ซี กำลังสิหักแล้วนั่นเว้าเรียงเลขหลาย
<laughs>
นะครับอ่ากำลังสิหักแล้วตอนนี้
โอ้
เริ่มสิพ่วนท้องแล้วมันต่อไป
เอาเฮาสิบ่ว่าเขาแล้วว่าซั่นน่ะ
อ่ะมาเข้าเรียงเลขบัดนี้เอาเอาจังสั้นซื้อซื้อในคลิปนี้ก็ที่เอาสิ
เอา
เอาซื้อ ซื้อปูเจ็ดแปดซะนะสังกันเนาะ
ครับ
บ่
เอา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 
เอาสองตัวเจ็ดแปดไว้ก่อนเนาะ
อ่ะเอาปูเจ็ดแปดสังกันเนาะ
อ่า
เอาปูเจ็ดแปดไว้
อ่าอ่า
อืม
ก่อนครับ
ดูเจ็ดแปดสังกัน
เจ็ดแปดก่อนเด้อ
บัดนี้ ในส่วน เลขที่เพิ่นให้มาตองวดนี่เนาะ เพิ่นให้เลขล่างกลับน้ำ อ่ะนี่เอาที่ให้เบิ้ง
แมนแมนแมน
อ่า
อ่ะซุ่มเข้ามาใกล้เลยเด้อครับเด้อซุ่มเข้ามาให้เห็นตัวเลขได้เด้อเด้อ
เห็นปะ
อืม อ่ะ เห็นมั้ เห็นตัวเลขว่าซุ่มเข้ามาใกล้ อ่ะอธิบายบ่นี่
เอา
อธิบายเลยครับ
ทั้งพุ่นเป็นไดทั้งพุ่น อ่าทั้งกล้องพุ่นขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกำลังกำลังขยับกล้องนิดนึงครับ
เนาะ สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ
อืม
ปูห้าเจ็ดแปดเนี่ย
ปูเจ็ดแปด
เอาปูเจ็ดแปด
นะหรือปูห้าเจ็ดแปด
เพิ่นปล่อยต่องวดมาเลยรอบแรกสามตัว
ร สามตัวเลยบ่
ล่างอย่างเดียวกลับด้วยครับ สามตัวเลยมีหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดครับแล้วก็ศูนย์แปด
ให้ตัวไหนมา ศูนย์แปดซึ่งศูนย์แปดเป็นตัวเน้นถูกต้องปะ
ตอนที่เพิ่นไปออกมาต่องวดเนี่ยเพิ่นเน้นที่หนึ่งแปดก่อน
โอ้ปล่อยตัวงวดออกมาคือเน้นที่หนึ่ง
ครับ
หนึ่งแปด
แปดเนาะ
แมนแมนแมน
อ่าเน้นที่หนึ่งแปดเลย
ครับมา
อ้าวแล้วมาวงกลมศูนย์แปดไว้เฮ็ดหยังบัน
ไอ้ศูนย์แปดนี่เพิ่นเน้นมาให้ล่าสุด
โอ้ล่าสุดคือคือรอบรอบสองนี่คือรอบล่าสุด
เป็น รอบสองรอบสองรอบล่าสุด
ครับ
ครับผม
ครับ เพิ่นให้เน้นที่ศูนย์แปดครับหนึ่งแปดนี่เอาไว้เป็นตัวรองสา
อืม ครับผม
ครับ
หนึ่งแปดตัวเลขเห็นชัดเจนไหมครับ
แมน ชัดนะ
ตัวเลขเห็นชัดเจนไหมชัดเจนเนาะ
อ่า
อืม บานนี้หลังจากนั้นมากก็คือ บนไปท่านแมนโค้งสุดท้ายมาช่วงกลางๆเพื่อนให้ตัวใดมาเพื่อนให้เลขมาจากตัว
ยัง แมนแมน ช่วงกลางนี่ยังบ่ทันให้ตัวเลข แต่ว่าสิเป็นตัวดับบาทนี้
แม่นบ่
แมน
เอาเลขเพื่อนให้ตัวนี้มาตลอดบ่ให้สามคู่เท่านี้บ่
แมนสามคู่เท่านี้มาตลอดเด้
แต่ว่าเปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนตัวนี้ซื้อๆครั้บ
โอ บานนี้เพิ่นสำหรับวันนี้เพิ่นให้ตัวดับมานำ
ให้ตัวรับมานำ
ให้ตัวรับ
ครับ
ให้ตัวดับมาพร้อม
แมน
ดับสนิทพร้อม
ดับสนิทล่างบน
โอ้เอา
อืม
สมมุติว่า จังซี่นี่ก็ถือว่าการที่ลงทุนนี่ก็ถือว่ากระชับเข่าเนาะกระชับ
แมนครับ
ครับผม
เข่าลงทุนง่ายขึ้น
แมนน้อยโตซื้อง่ายเหรอครับ
อ่าหน่อยตัวเสื้อง่าย
เบิ้งเลขตัวรับเพิ่นเนาะมันมีมาหลายตัวครับมันกลับไปกลับมาซื้อเอาสองสามสามสอง
อืม
สามหกหกสามจังเสีย
เลขดับด้วยนี่
ดับครับสามแปดแปดสาม
อ่า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
หกเก้าเก้าหก
อืม
สี่สามสามสี่
สี่สามสามสี่พร้อม
ครับดับพร้อมเด้
อ่าคำว่าดับนี่ก็ต้องบอกพ่อพี่น้องไว้ก่อนเด้อเลขในกล่องสลากว่ามีตัวใดดับจักตัวหมุนไปถือตัวใดตกพวกเลขออกมามันออกโลดอ่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนละ
บ่ บ่ได้หมายความว่าว่าบ่ได้หมายความว่ามันจะออกบ่ได้แม่นบ่ครับ
บ่ได้หมายความว่ามันสิออกบ่ได้
อ่า
อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัวของปูก็คือสูตรคำนวณเพิ่นได้มาจังซี่ละ
อ่า อืม
อ่านะอันนี้เขาก็บ่ได้ว่าฟันธงดับนี่คือดับสนิทบ่แม่นจังซั่น
ครับ
อันนี้คือเป็นความเชื่อของปู
ครับ
อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนออกตัวแทนปูไว้
อื ม
ครับ
เนาะ บาดนี้ หลังจากนั้นมาก็คือล่าสุด
มีล่าสุดสุดท้าย
บาดนี้ ล่าสุดสุดท้าย
มาอีก บักมาอีกแล้วเด้
แม่นบ่
แมน
อ่ะเพิ่นให้จังไหนมาบัดนี้
เลขสามตัวบนซะแล้วบาทนี่
โอ้เลขสามตัวบนโอ้นี่บ่ที่ล่างนี่บ่ที่เขียนไว้นี่บ่
เออนี่ล่ะล่าสุดมาแล้วสดสดร้อนๆเลย
โอ้นี่บ่
แมนครับ
เป็นเป็นเลขสองชุดตัวนี่
เป็นเลขมันเป็นเลขอันเดียวกันแต่ว่าซับไปซับมาซื้อๆครับ
โอ้เลขซับไปซับมาที่กิ่งเพิ่นให้ตัวใดมา
หนึ่งเจ็ดสาม
ให้หนึ่งเจ็ดสามเม็ดเดียวมา
ครับ แมน
อันสามหนึ่งเจ็ดนี่ก็คือสับเอาเสือ
ซับ
เอาง่ายๆว่าเลขบนมีชุดเดียวเท่านั้นสำหรับปูห้าเจ็ดแปด
นี่ชุดเดียว แมนชุดเดียว
อืม
ชุดเดียวโคโล
อ่ะกะคันชอบกะจัดคันขัดกะพานครับพ่อพี่น้องครับกะได้ความแน่ชัดจากปูห้าเจ็ดแปดมาแล้วอ่ะปูเจ็ดแปดครับโอ้ยหลงแต่ที่ว่าปูห้าเจ็ดแปดอยู่พ่อปานนั้น
นะ
อ่า อากะให้เฮาฮู้ในฉายาปูเจ็ดแปดซะเนาะ
อืม
อ่าเพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้ว่าปูห้าเจ็ดแปดอ่าเพราะว่าเพิ่นบ่อยาก ให้มันเอิกเกลิกไปหลาย
ครับ
เหนือสิเป็นด้วยเหตุประการใดก็บ่จักที่แน่ๆนี่ก็คือ กันว่าเลขปูห้าเจ็ดแปดซื้อยากว่าซั่นคนว่าเนาะ
มันก็เป็นแต่ยากอยู่นี่นี่
อืมเป็นแต่ซื้อยากแล้วบัดนี้ก็เลยมาเปลี่ยนปู บ่แม่นปูห้าเจ็ดแปดนะครับเลขนี่นะครับเป็นปูเจ็ดแปดนะครับแม่นสิเว้าจังซี่ก็ซื้อยากคือเก่าเพราะว่าตอนนี้นี่
ตัวเจ็ดแปดครับ
อ่าเขาเจ้าฮู้แล้วล่ะว่าแม่นเฮามาเปลี่ยนจังซี่เขาเจ้าก็สิเข้าใจแล้วล่ะว่าเป็นปูห้าเจ็ดแปดคือเก่าเนาะ
ครับ
ครับ
เอออันนี้ก็ ทางช่องบ่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นที่ว่าสิไป อ่าแทรกแซงหรือว่าอีหยังใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าอยากนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องรู้ถึงความแน่ชัดของตัวเลขของปูเท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ครับ
อ่า
อืม
อยากบ่ให้ตกข่าวนะข้าเทียผู้กำลังติดตามปูห้าเจ็ดแปดอยู่นี่บ่อยากให้ตกข่าวบ่อยากให้พลาดในจุดนี้
ครับ
ครับ
เนาะข้าเทียเลขเพิ่นออกมาโป๊ะมานี่แม่นบ่ โอ้ย เอฟ ซี ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ทางไหนคือบ่เอาตัวเลขเพิ่นมาลงแม่นบ่
อืมนั่นล่ะ
เออ
บัดนี้ก็เลยสิพลาดโอกาสไปก็เลยสิเครียดให้ เอฟ ซี นี่บัดนี้ เอฟ ซี ก็สิเครียดให้เจ้าของคือกันเป็นหยังคือ
อืม
บ่บอก
อ่า
ว่าได้แท้บอกเลยยัง
อ่า ตอนนี้บอกแล้วนะตอนนี้
ตอนนี้บอกแล้วนะ
ตอนนี้บอกแล้วก็ถือว่า อันนี้เป็นตัวเลข ที่ได้มาล่าสุดเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าหรือว่าสิมีการเปลี่ยนแปลงหยังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้แต่ละช่องไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้
ครับ
กดกระดิ่ง
ที่สำอ่าอย่าลืมอย่า อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อม
ครับ
เพราะว่ากันเป็นหยังค่อยกดกระดิ่งมาเตสมมุติว่าเขากดกระดิ่งไว้ปั๊บเนี่ยอืม เวลาเขาลงคลิปปั๊บแม่นบ่
ครับ
มันก็สิเด้งติ้งขึ้นมาเขาก็สิได้เบิ่งรถคลิปรถแม่นบ่
อืม
ครับครับ
ลางคนนี่ ว่าจะเปิดมา เขาบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปั๊บเลยดิ
อืม
กดยังหลับอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดปั๊บเลยดิเด้งออกเด้งเข้าอยู่บัดนี้
กดรถ อืม
เด้งออกเด้งเข้าอยู่เดี๋ยวก็ติดตามเดี๋ยวก็บ่ติดตาม เดี๋ยวก็กระดิ่งเดี๋ยวก็บ่กระดิ่ง
กดทุกรอบ
คือคือกดครั้งเดียวนะ กดครั้งเดียวอ่าที่แรกมันจะเป็นสีแดงมันบ่
แมนครับแมน
ติดตามเนี่ยจะเป็นสีแดงถ้าไปกดปั๊บเนี่ย
อ่า กลายเป็นสี
อ่ากลายเป็นสีเทาคือติดตามแล้ว
อ่า
สีนะ
แต่ไอ้เว้าถึงการกดติดตามเนี่ย ว่าถ้าไผดอกกดติดตามถือเลขรถหน้าบุญพารวย
ฮะ
อืม
แต่ไผก็ตามกดกดติดตามน่ะถือเลขรถ
ถือเรียกรถ
แม่น
ว่าจังไหนก็วางสั่นนะสับสน
เอา เอาก็ ในช่องเนี่ยครับที่เห็นเนี่ย เอฟ ซี น่ะ
อ
ที่เข้ามาผ่านเข้ามาที่ยังบ่ได้กดติดตามเนี่ย
ืม อืม
อืมการติดตามถือเลขรถ
ถือเลขรถ
โอ้ย
เฝ้าติดตาม
ทันที
โอ้ยเฝ้ากดแต่แม่สนะ
พ่อพี่น้องที่ได้ถือเลข
อืม
โอ้ย
เฝ้ากดเฝ้ากดกดให้ไวเลย ผู้กดแล้วก็สิได้ถืองวดสิมานี่ให้ว่าให้ว่าได้คักอยู่ดิ
เออ อืม
งวดนี้เพราะว่าเป็นตัวผู้ขาเองเนี่ยตัวกับผมเองที่ไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลมาคือได้เลขจากสิว่าผีโรงพยาบาลหรือภูมิโรงพยาบาลก็บ่จักมาบอกนี่
ครับ
ก็คือว่ามีโอกาสที่ถืออยู่อ่ะนะแต่ว่าก็
ครับ
ก็ฟังหูไว้หูเนาะ
ครับ
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน อ่าครับผู้ใดย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งคลิปเมื่อเช้าเมื่อว่าเช้าว่านเนี่ยที่ลงไว้นี่ก็สิเห็นว่าตัวเลขที่ผีอยู่โรงพยาบาลช่วงผมไปผ่าตัดผมก็ออกจากโรงพยาบาลนะ
ครับ
ถ้าเทียได้โชคได้ใช้น้ำกันให้แนวทางกันไปกับปูหาเจ็ดแปดนี่ละ
อืม ครับ
ครับ
เออปูเจ็ดแปด
ปูเจ็ดแปดปูเจ็ดแปด้เอาเรามีมีลงไว้ซ่องไหนเนี่ย
โอ เนาะอืม อ่าหมายถึงหยัง
ซ่องที่ไอ้ทั้ง เอฟ ซี เขาจะไปติดตามได้หลายซ่องบ่หรือว่าจังไหน
โอ้หลายหลายช่องทางหลายช่องทางอันนี้ก็ให้แต่ละช่องไปเว้ากันเอาเองเนาะ
บ่ อืมครับ
ให้ไปเว้ากันเอาเองแต่ว่าที่นั่งอยู่น้ำกันนี่ก็ ลงไว้เบิดกู้ช่องละ
ครับ
ที่นั่งอยู่น้ำกันนี่อ่าที่ แต่ว่าบัดนี้ข้อสำคัญบัดนี้คันสมมติว่าเลขงวดสิมานี่ เลข ที่ไปนอนอยู่โรงพยาบาลถึกสิเฮ็ดจังไดสิบ่ได้ขอเงิน เอฟ ซี บ่คืนละสองหมื่นเป็นได
ไปนอนอีกบ่
ไปนอน
สิเออ
ไปนอนไหน
เอาเลข
ไปนอนเองล่ะไปนอนเอาเลขเองล่ะได้ขอเงิน
ว้าย
เอฟ ซี ผู้ละร้อยสองร้อยไปเติมกันแหล้ว
ว้าย
สิไปนอนสิไปนอนเอาเลขขึ้นละสองหมื่นน่ะ
พอได้ ไปนอนเอาเลขแล้ว
โอ
คันสม้มติว่าถือกนี่ได้ได้เฮ็ดจังซั่น
ว้าย มันก็คืออยู่ดิล่ะเนาะ
แม่นคันสมมติว่าถือกนี่ผู้เพิ่นสิมาให้รอบสองเลยเด้
เออ อืม
แม่นบ่ เฮาก็สิได้เสียเงินสองหมื่นนี่ล่ะไปนอนโรงพยาบาลนั่นน่ะจักป่วยบ่ป่วยหังได้นอน
อืม
มันก็จำเป็นต้องเอาเขาเมียไปขายอีกแล้วแนวนี้
อ่า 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 อ่ะจังไดก็เปลี่ยนไดเวลาเฮา
เอา
อ่ะคือสิชัดเจนนะบัดนี้ก็สิสรุปทีมไทยไว้ครับอ่ะเดี๋ยวสิสรุปทีมไทยไว้เอา
พอสมควรครับชัดเจน อ่ะ
อ่าครับผม
จับไปเด้อมั้ง
ครับ
อ่ะ
อ่ะ สำหรับตัวเลข
ตกตกตกนะ
สองตัวล่างของปูห้าเจ็ดแปดหรือว่าปูเจ็ดแปด ก็คือหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์แปด ตัวเน้นก็คือศูนย์แปดล่าสุดนะครับต่องวด
หนึ่งแปด
ต่องวดเน้นหนึ่งแปดนะครับกลางกลางงวดมาเน้นศูนย์แปด อ่าแล้ววันนี้เลขดับอ่าเป็นเลขดับก็คือสองสามสามสองสามหกสาม สามแปดแปดสามหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หกเก้าเก้าหกสี่สามสามทีแต่ว่า พระเอกของ วินาทีนี่ก็คือเลขสามตัวที่คนล่อค่อยมา ตลอดสิบห้าเมื่อมาเลย
แมน
ทากันให้ว่า นอนมาหลับลังคน อืมกินข้าวก็บ่แซ่บ ทาเลขปู อ่านี่ละได้มาแล้วครับ คือหนึ่งเจ็ดสามกับสามเจ็ดหนึ่งเลขตัวเดียวกันละซับไปซับมาผู้ใดมักจังไหนก็ไป สลับตับต่อกันเอาเองเนาะกระเทียมมีโอกาสมีโชคมีชัยกับปู
ครับ
อ่า สำหรับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวสิมี อ่าต่อจากคลิปนี้ก็สิมีเสียออฟ
ครับ
เสียออฟเป็นผู้ที่ อ่า เล่าได้เลขได้เบอร์ดูขนาด
ดูครับ
อ่าดูบ่อยมากที่เสียออฟนี่ได้เลขได้เบอร์มาเฮาสิได้นำเสนอจาก ต่อจากคลิปนี้แหละ
ครับ
อ่ามีมีมีสองคลิปที่เฮาที่ลงเนี่ยถือว่าเปลี่ยนอยากนำเสนอเลย
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่าเสียออฟเนี่ย เพิ่นสิเปลี่ยนคนเว้า มาล่ามจามจาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเลขเลขเพิ่นนี่คันได้บอกนี่คันได้เลขนี่ก็คือถือเด้
อืม โอ้บอกเป็นเขาบอกเป็นทึก
บอกเป็นถือเขาดูวันต่อไป
โอ้ย
อืมให้ว่าเขาดู
คือเป็นตาติดตามแต่ละแบบนี้
อ่าเสียออฟเสีย Official เขาเอิ้น อ่าเสียแปนเขาเอิ้น
อ่า
สิมีที่ไปที่มาของคำว่าเสียแปนนี่สิเป็นจังไดแปนย้อนหยังเดี๋ยว
ครับ
อืม
เดี๋ยวมีที่เด็ดสำหรับคลิปต่อไป
ครับ
อ่าแล้วก็สิมีอีกคลิปหนึ่งต่อไปอีกเมื่อนี้ก็สิมีสัมผัสอยู่สามคนเนาะ
ครับ
ครับครับ
ก็ก็ทีมงานเฮานี่นึงแล้วก็มีเสียแปนแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งกำลังเดินทางมา
ครับ ครับ
ครับ
ตอนนี้อย่าพลาดครับพ่อพี่น้องครับ
ครับ
รอติดตามครับว่ามื้อนี้สิมีที่เด็ดหยังมีตัวเลขฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี และกันล่าสุดก็คือที่ได้ไปไทยทั้งคุณตาท่องสุขสิปล่อยมื้อแรงนี่
แมน
อืม
อืม
ครับ
คุณตาท่องสุขสิปล่อยแรงนี่แต่ว่าปล่อยแล้วปล่อยเลขแล้วแต่ว่าให้ลงมืออื่น
อ่า
อืมมืออื่นใครเอาลง
อ่าเพื่อนให้ลงมืออื่นเพราะว่าให้ให้ว่าตามนัดนะให้ลงมืออื่นแต่ว่าเพื่อนสิให้ไทยทำมือนี้ก่อน
ครับ
ครับ
อืมสำหรับผู้อยากได้ตัวเลขตัวเบอร์ก็สามารถที่โทรถามได้ทั้งบุญน้ำโชคเนาะ
ครับ
ครับ
อ่าสำหรับไปไทยทำมาแล้วเขาได้เลขเลยเด้อ
ครับ
ครับ
ก็โทรถามได้เลยครับโทรถามบุญน้ำโชคอ่าโทรถาม
คนมีโชค
คนมีโชค
ครับ
หลายๆคนนี่อย่าลืมลงเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปให้เพื่อนเด้อ
ครับ
ครับ
ให้เพื่อนโทรถามเพราะว่าผู้อยากรู้ก่อนก็มีนะบ่มีไผอยู่อยากรู้หลังหรอกวันต่อไป
อืมมันก็ต้องจังสั้นน่ะเนาะได้ไว้ก็แฮงเฝ้าหาตัวละสลาก
อืมอ่ะ ครับผมอ่ะแล้วก็จังไดก็รอติดตามคลิปหน้า
ครับ
ครับ
คือคลิปการแปลน
ครับ
ครับ
บอกว่าที่เด็ดเม็ดเดียวแตก
อาจารย์แปนนี่นะ
อ่าเม็ดเดียวแตกเลย
ว่าที่โท
เพิ่นเพิ่นเซียนอีหลี
ฮะ
เสี้ยนนี่ดิ
ยอมรับเลยเพิ่นเพิ่นเซียนอีหลียอมรับ
โอ้ย
เสี้ยนนี่ดิอ่าให้ว่าตัวเลขตัวเบอร์อยู่ในโลกนี่ว่าแต่หลับตาลงขึ้นออกรถเป็นผู้เฉลียวฉลาดทั้งสูตรคำนวณแล้วก็เฉลียวฉลาดทั้งฝัน
อื
อืม
มคำนวณกับแม่นฝันกับแม่น
ฝันก็แม่นคิดอยากหยังนี่นอนฝันเอาอิ่มรถ
อืม
อืม
เป็นจังซั่น
ฝันก็ดีวันต่อไปอ่ะ
ครับผม
เราค่อยๆจะฟังกันอ่ะสำหรับ
ครับ
ครับครับ
คลิปนี้ก็ที่จบการนำเสนอ
อ้าว
ครับ
ซ้ำนี่เนาะพ่อ
ครับ
ครับผม
พี่น้องเนาะ
ผม
อ่าเจ้าไหนขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ